บายดีทุกคนมื้อนี้มา มาดิน น้องหักเพิ่นเด้อเพิ่นบอกมาให้มาเอา มาเอาแบเด้อพี่น้องเพิ่นเอาแบให้ตัวหนึ่ง พี่น้องเอ้ยแบเห็นบ่ เพิ่นให้มาเอาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องน้องหักเพิ่นเอาให้ พี่น้องดินเพิ่นเด้อแม่นดินเพิ่นเบิดอันนี้ดินน้องหัก ป้าแบงัวเพิ่นบักหลายพี่น้อง สอนเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเอาให้ตัวหนึงเพิ่นบอกมาเอาเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบอกขอบใจกับเพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นสุกยูเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอีตนเพิ่นก็เอาแบให้ตัวหนึง น้องหักอ่าวเพิ่นเด้อพี่น้อง คนนี้ฮันดีดีพี่น้องเอ้ย ตอนนู้นเฮ็ดเฮือนคือการเพิ่นเพิ่นพาไปฟังไทย ไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่ฝั่งนั้นเพิ่นพาไปเบิด ผู้นี้แหละเพิ่นสิแล่นเรื่องให้นุชที่อยู่ประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆเพิ่นสิแล่นให้ทุกอย่าง นุชไปเพิ่นพาไปไทยพี่น้องบ่ได้มีพาสปอร์ตบ่ได้มีหยังดอกเพิ่นพาไป เพิ่นพารถไปเองเลยบ่ได้ใส่หยัง พี่น้องพุ่นนะแบะ พี่น้องพุ่นเห็นบ่ โอ้แต่แม่นหลาย เพิ่นบอกมาเอางัวเพิ่นก็หลายอีกพี่น้องงัวก็บักหลาย เห็นบ่ เพิ่นบอกให้มาเอาแบก็เลยเอามาเอาแบ มันจะมัวมัวๆเนาะเพราะมันแดดอะพี่น้องเอ้ย เอางัวแล้วนุกก็สิออกไปเอาเป็ดเด้อพี่น้องหมู่เพิ่นอยู่โนเวย์เพิ่นให้ตัวแทน อันเอาเป็ดให้ ห้าตัวเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาเป็ดให้ห้าตัวกับเงินล้านกีบก็คือร้อยเหรียญเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอขอบอกขอบใจกับเพื่อนหลายๆเด้อเพื่อนเพิ่นอยู่โนเวย์เพิ่นซื้อซ่องสาวลาวในต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อนี่บอกพี่น้อง หลายหลาย อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องสาวลาวเออ สาวลาวในต่างแดนเด้อสาวลาวในต่างแดนดินดาเด้อพี่น้องซ่องเพิ่น จนนั้นนุชก็สิไปเอานะเพิ่นนะพี่น้องเพิ่น เพิ่นให้ตัวแทนเนาะเพิ่นอยู่โนเวย์แล้วเพิ่นฮักเพิ่นอยู่ให้ตัวแทนเอามาให้เป็ดห้าตัวกับเงินล้านกีบก็คือเงินร้อยเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบอกขอบใจกับเพิ่นหลายๆเพิ่นเพิ่นให้มาน้องเพิ่น ดินเพิ่นกว้างกว้างดินเพิ่นจะมันหลายกระกระดอ อืม อ้างัวก็จะมันหลายพุ่น สะอ่อน โอ้คือเอาตัวใหญ่แท้ล่ะ เพิ่นให้ตัวนึงเพิ่นให้ให้ตัวนี้พี่น้อง ดิน้องหัก นี่ก็คือตู้แม่เจ้าของสวน <laughs> เพื่อกับตู้พ่อเนาะดินโอ้ยสอนดินเพิ่นเมียนเบิดบริเวณจากเฮกตาร์บุนี่แม่ดินนี่แม่จะเฮกตาร์จากเฮกตาร์
สามสิบสาม
ป้าโทสามสิบสามเฮกตาร์อีแม่ก็จื้อเขตดินอีแม่อยู่อ่ะ
น้ำมัวหมดแล้ว
<laughs> ว่าล้อมหัวกับยันบุจื้อเด้อระวังเฮาสิไปลักลอยเอาจากตอนนึง <laughs> ดินเพิ่นสามสิบสามเฮกตาร์พี่น้องโอ้ยจะอ่อนพุ่นสัตว์เพิ่นบ่นี่นะสุดหูสุดลูกตาแม่นเด้อเบิดป้าเบิดดงแม่นของเพิ่นเลยพี่น้องอืมอืมพี่น้องอันนี้แล้วก็สิไปเอาเป็ดเนาะเพื่อนสาวเพิ่นอยู่โนเวย์เพิ่นให้ตัวแทนเพิ่นเอาเป็ดมาให้กับเงินล้านกีบเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวลาวในต่างแดนดินดาเด้อเด้อพี่น้องเด้อเป็นหมู่เป็นคู่กันนี่แหละพี่น้องบ้านใกล้กันบ้านใกล้กันเคียงกันฮู้จักกันก็ฮู้จักทาง YouTube นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีดีคนที่เฮาฮู้จักเนาะพี่น้องเอ้ยขอบขอบคุณขอบอกขอบใจกับน้ำใจเพิ่นอีหลีเด้อเฮาหันบ่มีหยังให้เพิ่นเฮามีแต่ความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะนุชบ่มีหยังนี่น้องนุชบ่มีหยังแท้ใดพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> โดยเพราะ <laughs> เนี่ยได้ละเพิ่นกำลังสิเอาขึ้นรถแล้วเพิ่นก็เอาแบขึ้นรถแล้วพี่น้องขอบอกขอบใจกับหลายๆเด้อกับหมู่เพื่อนมิตรสหายเด้อพี่น้องน้องสายพร้อมตุพ่อตุแม่พร้อมเข้าใจเด้อพ่อเด้อให้พ่ออยู่ดีมีแหงเด้อร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงรวยแล้วเลยเพิ่นรวยแล้วแหละเรื่องรวยนะสุดยอดรวยแล้วแหละ <laughs> ก็ดีใจนะเพิ่นเนาะพี่น้องนี่เห็นว่าเพิ่นรวยเพิ่นมีเพิ่นก็บ่ลืมเฮาเห็นว่าเพิ่นก็ยังให้เอาสัตว์เอาสิ่งให้เห็นบ่เพิ่นก็เอาเบให้พี่น้องมื้ออื่นนี่หมู่คู่สิมายามเหือนเนาะพี่น้องหมู่คู่พ่อใหญ่เพิ่นกับน้องนุ่งพี่น้องเพิ่นสิมายามเหือนยามซานผู้ใดว่างก็มาลิ้นมาหาเด้อมื้ออื่นนี่เด้อมื้ออื่นนี่มื้อต้อนรับแขกให้แขกมาเหือนมาซานมายามแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็อยากมาแล้วแหละแต่นุชว่านั้นอยากให้มาบ่พร้อมกลัวยานย่านโควอกโควิดแน่ละมื้ออื่นนี้ถือโอกาสเมียนเชิญพี่น้องมาร่วมม่วนมาร่วมลิ้นร่วมหัวมาสมไอ้น้อยแหละพี่น้องก็เจ้ายังมาลิ้นมาสมเนาะพี่น้องเนาะก็เออมาก็มามามื้ออื่นนี่แหละหมู่คู่สิมาหามายามเด้อมื้ออื่นเด้อถ้า เอฟ ซี ผู้ใดพี่น้องคนใดว่างที่อยู่เวียงจันทน์เด้ออยู่นครหลวงมาหานุชก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อยินดีต้อนรับเสมอสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชเด้อพี่น้องเด้อนุชสิไปเบิ่งเป็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเจอกันบ่อนไปเอาเป็ดนะพี่น้องเนาะ